อันนี้เคาะทำไมครับแม่
เคาะเรียกปลา
อ๋อ
ถ้าได้ยินเสียงเขาจะมา
ครับ เคาะเรียกปลา
จ้ะ
โอ้ นี่ครับ อันนี้ปลาอะไรครับแม่
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกครับ โอ
จ้ะ
้ เยอะมาก เยอะมากครับ เลี้ยงไว้ประมาณกี่ตัวครับแม่อยู่นี่
นี่บ่อนี่แสนค่ะ
ลงไว้แสนตัว
จ้ะ
โอ้
บ่อนี้แสนตัว เพราะว่าบ่อนี้ใหญ่ลึก
อืม
ลึกสองเมตรเลยบ่อ
ครับ ด้านปศุสัตว์นี่มีเลี้ยงอะไรบ้างครับแม่ตอนนี้
เลี้ยงไก่ค่ะ
มีไก่
เลี้ยงไก่
โอ้
จ้ะ พืชผักเราไม่ได้ซื้อปุ๋ย
อืมอันนี้ก็เลี้ยงควายใช่ไหมครับแม่
จ้าเลี้ยงควาย
เลี้ยงไว้กี่ตัวครับแม่
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวครับนี่
จ้ะ
โอ้
จ้ะ
นี่ครับ
<laughs>
เยอะมาก เยอะมากครับท่านผู้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อเกษตรนะครับช่องที่จะพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรและอาชีพที่หลากหลายครับ วันนี้ครับผมมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับไร่นาสวนผสมนะครับ มีการเลี้ยงปลานะครับปลูกพืชนะครับปลูกผักพืชผักสวนครัวนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับไปไปดูนะครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนครับไร่นาสวนผสม แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ครับช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
จ้ะแม่ลมุนเพ็ชรปัญญานะคะ ทำไร่นาสวนผสมค่ะ
ที่นี่ อยู่บ้านอะไรครับแม่
บ้านบ่อค่ะ
บ้านบอ
จ้ะบ้านบ่อ
ตำบล
ตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
จ้ะ
ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวของการทำไร่นาสวนผสม
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
แม่ครับก่อนหน้านี้แต่ก่อนเคยทำแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคยทำ
เกษตรเป็นแบบไหนครับแต่ก่อน
เป็นเชิงเดี่ยวค่ะทำไร่นาอย่างเดียว
โอ้ก็มีเป็นเป็นนาข้าวใช่ไหมครับ
จ้ะ นาข้าวค่ะ
แล้วหันเหยังไงมาปลูกผักสวนครัวแบบไร่นาสวนผสมแบบนี้
หัน จ้ะหันเหมาทำนี่ก็ใจรักค่ะอยากทำ
โอ้
เพราะว่าทำหลายอย่าง
ครับ
ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ได้กินเหลือกินเราก็ขาย
อืม
จ้ะ ไม่ต้องไปพึ่งตลาดเขา
อันนี้คือข้อดีเลย
จ้ะ
เป็นพืชผักสวนครัวทั่วไป
จ้ะทั่วไปเราอยากอะไรเราก็ปลูกลงไป เราชอบอะไรเราก็ปลูก
พาเยี่ยมชมสักหน่อยครับแม่มีอะไรบ้างตอนนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ มีค่ะ มีมะเขือเทศค่ะ
โอ้นี่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
จ้ะ
มะเขือเทศ ปลูกเองทำเอง
ปลูกเองค่ะ
โอ้
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
อย่างเดียว มะละกอค่ะ
อืม
มีโหระพาด้วยค่ะโหระพา
ครับ อันนี้ก็โหระพา
จ้า
ปลูกโหระพานะครับ
จ้ามี
แล้วนี่ต้นเขาประมาณสักกี่เดือนนะครับไอ้มะเขือเทศเนี่ยครับแม่ถึงจะได้ผลผลิตดกขนาดนี้
มะเขือเทศนี่เหรอคะ จ้า ประมาณสี่เดือนค่ะ
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน จ้า
ใส่ส่วนมากก็เป็นปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกค่ะ
โอ้
จ้า
นี่ครับมีคา
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกนะครับ
มีข่ามะละกอ
ใส่ปุ๋ยคอกมีคา มีมะละกอ
ตรงนี้มีออกลูกแล้วค่ะนี่ มีกล้วยด้วย
อ่ามาดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ไร่นาสวนผสมนะครับ
ตรงนี้ออกลูกแล้ว
เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ
จ้ะ นี่ก็เป็นกล้วย
โอ้นี่แหละครับ
มีมะระขี้นกด้วยค่ะ
มะระขี้นก
จ้ะ
ปลูกคนเดียวทำคนเดียวครับแม่
จ้า ปลูกคนเดียวทำคนเดียวค่ะ ใจชอบไม่ไม่ต้องเรียกใครมาช่วย <laughs> นี่ก็เป็นพริก
นี่ครับ อืม
พริกสวน
นี่ครับมีพริกสวน
จ้ะ มีมะเขือ
มะเขือนะครับ
จ้ะ
ปลูกสลับกันไปแบบไร่นาสวนผสมจริงๆนะครับ
จ้ะ ชอบอะไรก็ปลูกตามใจชอบ ไม่ได้วางแผนอะไรมากมาย
อืม ก็คือตรงไหนที่ลงได้หลุมได้ก็ลงไปเลย
<laughs> จ้ะ จ้ะ ชอบให้อยู่ตรงไหนก็
โอ้นี่แหละครับ อันนี้ก็เอาฟางจากนี่มาครับนี่
จ้ะ ฟางจากทุ่งนา
เอามากบพื้นโอ้
จ้ะ
ต้นน้อยนาครับ
น้อยหนา
อันนี้ต้นอะไรครับแม่เนี่ย
อันนี้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
สะเดาไหมหรือว่ามะกอก
เขาเรียกสะเดา
สะเดาอะครับ
จ้ะ
ใบมันเหมือน ใบมะกอกเนาะโอ
จ้ะ นี่ นี่คือดอกมันค่ะนี่
้
สะเดาเขาเรียกสะเดาบก
สะเดาบก
จ้ะ
นี่ครับลักษณะสะเดาบก
สะเดาบก
โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็น
อร่อย อร่อยค่ะ กินกับไอ้นั่น ลาบ
กินกับลาบ
ลาบก้อย
สะเดาบกนะครับกะเพรานี่ครับนี่
เนื้อวัว จ้ะ นี่กะเพรา
โอ
จ้ะ
้
มะม่วงกำลังออกดอก <laughs> จ้ะ
ต้นเล็กๆเนี่ยติดดอกออกผลเลยเนี่ย <laughs> โอ้
อันนี้ก็มะเขือ มะเขือ
นี่ครับมีปลูกมะเขือ
มะเขือกำลัง ออกลูก
อืม
จ้ะ กรอบ
นี่ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
อันนี้มะเขือกรอบ เขือกรอบนี่กินกับลาบนะแม่นะ
จ้ะ
<laughs> กะเพราครับโอ้หลากหลายครับท่านผู้ชม
กะเพรา จ้ะ
นี่นี่ครับ
ก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศ ไม่ต้องพึ่งเคมี
อื ม
อินทรีย์อย่างเดียว
นี่ครับ
จ้ะ
หญ้านี่ก็เอาฟางแบบนี้กบไปเลย
จ้ะ
ไม่มีหญ้าขึ้นเลยครับ
ไม่ได้ดายเลย
เป็นเป็นปุ๋ยเลยเนาะ
จ้ะ
เอาอันนี้ที่ที่ล้อมไว้เนี่ยอันนี้ปลูกอะไรครับแม่แบบนี้
อันนี้เลี้ยงกบค่ะนี่
อ๋อเลี้ยงกบ
จ้ะ
อืมเลี้ยงช่วงฤดูไหนอะแม่
ยังไม่ได้เอามา เลี้ยงกุมภา
ช่วงกุมภาแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เลี้ยงยังไม่ลงเนาะ
จ้ะกุมภา จ้ะ ยังไม่ลง
อืม
เลี้ยงเดือนกุมภาค่ะ นี่
นี่ครับมาดูโอ้ข้างหลังนี่ครับ
จ้ะ นี่พริกสวน
เห็นแล้วก็มีความสุขครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ปลูกมะเขือ
จ้ะ
โหระพานะครับ
โหระพามีมะละกอ
มีมะละกอ
มะละกอกำลังห่ามด้วย
โอ้นี่ครับ
<laughs>
ลูกอย่างใหญ่เลย
จ้ะ
มะละกอนะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นสระโอ้นะครับท่านผู้ชมนู่น
จ้ะ นี่บ่อปลา
เป็นบ่อปลานะครับ
อ่าลงไปชมกันเลยเนาะ
ไปไปดูครับท่านผู้ชม
ลงไปชมกันเลย
เลี้ยงเลี้ยงปลาอะไรบ้างอะแม่อยู่เนี่ย
ปลาดุกค่ะนี่
อ๋อเป็นปลาดุกใช่ไหมครับ
จะเป็นปลาดุก
อืม นะไปดูบ่อปลากันบ้างครับท่านผู้ชม ไรนาสวนผสม
จ้ะ เป็นปลาดุก มีมะพร้าวด้วย
อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ
จ้ะ มันมัน เมื่อกี้เขามาตีไล่นามันกลัว
อืม
มันกลัว
อันนี้เขามาปั่นนาอยู่นี่
<laughs> จ้ะเขามาปั่นนา
มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ปกติเขาก็จะ
ปกติก็ขึ้น
ขึ้นมากินอาหารนะครับ
จ้ะอันนี้เขากลัว
โอ้
กลัวรถปั่นนา
อันนี้ให้อาหารช่วงไหนบ้างอะครับแม่
ให้เช้ากับเย็นค่ะ
เช้ากับเย็น
จ้ะ
ประมาณสักแปดนาฬิกาตอนเย็นก็สิบเจ็ดเนี่ยเนาะประมาณนี้
เช้ากับเย็น จ้ะ
อันนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับโดยประมาณประมาณนี้นะครับสิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว
จ้ะ
นะครับมาให้อาหาร
กำลังออกมา อ่ะ
นู่นครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
กำลังออกมาแล้ว
นะครับเริ่มได้กินอาหารแล้วครับ โอ้นี่ครับ นี่ เห็นเลี้ยงแล้วก็มีความสุขเนาะแม่เนาะมีทั้งผักมีทั้งปลานะครับ
จ้า จ้ามีทุกอย่าง <laughs>
แล้วก็ช่วงเดือนนี้ แล้วขยับไปอีกก็กุมภาอันนั้นคือจะเริ่มเลี้ยงกบใช่ไหมครับแม่
จ้า จ้า
อืม
เริ่มเลี้ยงกบเดือนกุมภาละ
ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกนี่ขายดีส่วนมากก็จะเป็นย่าง
จ้า
ส้มตำ
จ้า
ขายดีมากเลย
<laughs> ย่างส้มตำผัดผัดเผ็ดก็อร่อย
ครับ อืม
จ้า
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับท่านผู้ชม มาให้อาหารปลากันครับ อยู่กับแม่ละมุนนะครับวันนี้ บ่อนี้ลงประมาณสักกี่ตัวครับแม่
บ่อนี้ประมาณสามพัน
โอ้
จ้ะ
กว้างนี่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรได้เนาะแม่เนาะ
ได้จ้ะ
นะครับกว้างประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
นี่ครับจากฝั่งนี้ที่เราลงมาก็จะเป็นทางฝั่งนี้นะครับ เป็นขอบสระเนาะอ๋อ
ขอบ
ฝั่งนู้นฝั่งนี่ก็เลี้ยงใช่ไหมครับที่เอาผ้ามาบังไว้เนี่ยครับแม่
ไม่ค่ะ
อันนั้นเลี้ยงอะไรครับเนี่ย
อันไม่ได้เลี้ยงค่ะอันนั้น
อ๋อ
อันนั้นปลูกข้าว
อ๋อปลูกข้าว
จ้า ปลูกข้าวนาปี
ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศยามเย็นครับท่านผู้ชม
อืม
ปลาเขาเขากลัวเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ เขากลัวรถปั่นนา
นะครับมีรถไถนามาปั่นนาอยู่ข้างๆนี่นะครับ นี่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับนี่ นะครับปลาดุกปลาดุก
<chuckles>
หรือว่าปลากลัวผมครับแม่
<laughs> ไม่กลัว ไม่กลัวหรอกเมื่อ
<laughs> กลัวคนนี่แหละมั้ง
เมื่อกี้เขาตกใจ
<laughs>
<chuckles>
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับท่านผู้ชม อยู่ว่างๆครับมาชมช่องนำชัยเพื่อนเกษตรครับท่านผู้ชม ท่านไหนที่สงสัยนะครับหรือว่าอยากเข้ามาชมนะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับด้านล่างได้เลยนะครับหรือจะโทรมาหานะครับ แม่อะไรนะครับ
แม่ลมุนเพ็ชรค่ะ
แม่ลมุนเพ็ชรนะครับอันนี้ชื่อเต็มแม่ลมุนเพ็ชรนะครับ
จ้ะ
ผมก็จะบอกห้วนๆไปเลยเมื่อกี้แม่ละมุนตลอดเลย <laughs> แม่ลมุนเพ็ชรนะครับท่านผู้ชม
<laughs> จ้ะ
นี่โอ้บรรยากาศยามเย็นครับ เลี้ยงไปดูปลาไปครับท่านผู้ชม
จ้ะ มี มันมีความสุขดี
อืม ที่แม่บอกว่าอะไรนะ ตอนกลางคืนก็ไม่อยากหลับอยากนอนอยากมาทำสวน
จ้ะ อยากมาทำสวน
โอ
อยากลุก้มาทำ <chuckles>
โอ้
<chuckles>
นี่นะครับ โอ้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  ส่วนมากก็เป็นปลาดุกครับอยู่นี่
ข้าวของแพงเราก็ไม่ได้ ส อะไร ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะเรามีหมดแล้ว
ครบทุกอย่างอยากกินผักอะไรก็มาที่สวนนี่ได้โอ
มี จ้ะมี จ้ะ
้ นี่แหละครับข้อดีของการปลูกผักนะครับท่านผู้ชม
เหลือกินเราก็ขายเนาะ
อืม
แบ่งเพื่อนบ้านไปกินมั่ง
เมื่อกี้มีแม่ค้ามาอันนั้นคือเขามารับซื้อใช่ไหมครับตะไคร้นะแม่
จ้ะ จ้ะ
เราตัดขายยังไงอะครับตะไคร้ที่แม่ตัดไป
ตัดขายโลละสิบบาทค่ะ
โลละสิบบาทเขาก็มารับเองอยู่ที่นี่เลยแม่ก็ตัดให้เขาใส่ถุงไปเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เผื่อท่านไหนสนใจนะครับอยู่เขตบริเวณใกล้เคียงนะครับพืชผักสวนครัวนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับ หรืออยากมาดูนะครับเป็นแปลงสาธิตนะครับไร่นาสวนผสมก็มาดูที่นี่ได้นะครับ อยู่ที่บ้านบ่อนะครับ ตำบลธัญญาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้นะครับ นี่นะครับความสุขยามเย็นนะครับ
<chuckles> ปลา ปลาตัวใหญ่ก็ไม่กินปลาตัวเล็กนะ เขาอยู่ด้วยกัน
อืม อันนี้ปลาดุกนี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นรุ่นเดียวกันคือเอามาลงอยู่ตลอดใช่ไหมครับแม่หรือว่า
จ้ะ
อ๋อ
เอามาลงตลอด
สามพันกว่าตัวนะครับอยู่ที่นี่ นี่นะครับ อีกหนึ่ง อี พี นะครับท่านผู้ชม มาชมไร่นาสวนผสมนะครับ ยามเย็น ฝั่งนี้เลี้ยงปลาอะไรครับแม่เนี่ย
ปลาตะเพียนค่ะ
อ๋อตะเพียน
จ้า
โอ้ ฝั่งนี้ครับ
มีปลาตะเพียนปลา
ด้านขวามือเป็นปลาดุกนะครับ
จ้า
อีกฝั่งหนึ่งก็คือปลาตะเพียน
จ้า
นี่ครับโอ้ ตะเพียนนี่ก็อร่อยนะครับ
จ้า
รสชาติดี ทอดกรอบนะท่านผู้ชมนะ
<laughs>
<laughs> ปลาตะเพียนนะครับ ยามเย็นครับท่านผู้ชมไร่นาสวนผสม ฝั่งนู้นก็เป็นบ่อปลาใช่ไหมครับแม่ฝั่งนู้นน่ะ
ค่ะ บ่อปลาดุกค่ะ
บ่อปลาดุกเหมือนกัน
จ้า
ที่นี้เลี้ยงเลี้ยงปลาดุกเยอะนะครับ
เลี้ยงปลาดุกค่ะ
นี่แหละครับอีกหนึ่ง อี พี ครับท่านผู้ชมครับยามเย็นของเราวันนี้ พามาชมครับเพื่อเป็นต้นแบบเนาะนะครับ ให้กับเกษตรกรท่านอื่นนะครับ โอ้นี่ครับ ดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม
ทำอย่างนี้มันมั่นคงเรา ไม่ต้องดิ้นรนมากมาย
อืม แล้วก็ปล่อยธรรมชาติแล้ว
จ้ะ
ถามอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องจำเป็นเลยเรื่องน้ำเนี่ยน้ำมาจากไหนครับแม่คะนี่
จ้ะ น้ำชลประทานค่ะ
โอ้
จ้ะ
มีชลประทานโอ้นี่ข้อดีครับ
มีชน ชลประทาน
มีชลประทานให้
ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไร
แล้วหน้าแล้งมาเขาปล่อยน้ำไหมครับแม่
ปล่อยค่ะ
ปล่อยเหมือนกันนี่
มีตลอดมีตลอดเลย
มีตลอดเลยจนล้นเนาะแถวนี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมยามเย็นนะครับ ปลาตะเพียนปลาดุกสองบ่อครับระยะความกว้างก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับเกือบสามสิบเมตรนู่นแหละ
จ้ะ
ความลึกเหรอครับแม่ลึกไหมประมาณสักกี่เมตรครับเนี่ย
ลึกสองเมตรค่ะ
ประมาณสองเมตร
จ้ะ
อืมโอ้ลึกอยู่นะสองเมตรเนี่ยนะครับ
บางทีก็ไม่ถึงเมตรห้าสิบอย่างเงี้ย
อืมโดยเฉลี่ยประมาณนี้
จ้ะประมาณประมาณเมตรห้าสิบ
นี่นะครับยามเย็นของเรานะครับ ไรนาสวนผสมฝั่งนี้ก็ยังทำข้าวอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมแม่
จ้า นี่ยังไม่ได้หว่านเลย
อ๋อ
เขาเพิ่ง ไอ้นั่นปั่นขึ้นไปเมื่อกี้
เขามาปั่นนาให้
จ้ะ
นะครับ
นี่ยังไม่ได้หว่านเลย
อ่าท่านผู้ชม ตอนนี้แม่จะพาผมไปที่ไหนครับ
พาไปดูบ่อปลา
ไปดูบ่อปลาอีกบ่อหนึ่ง
จ้าไปดูอีกบ่อปลาดุก
ไปไปดูกันครับท่านผู้ชม เมื่อกี้บ่อเล็ก
จ้าบ่อเล็ก
อันนี้บ่อใหญ่
ที่นี่บ่อใหญ่
พื้นที่ทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไร่นะครับแม่
สี่ไร่ค่ะ
ประมาณสี่ไร่อ่าแบ่งเฉลี่ย
จ้า ดังเฉลี่ย
สระนี่ประมาณกี่ไร่แล้วครับเนี่ยกินพื้นที่ไปแล้ว
สามไร่แล้วค่ะ
สามไร่แล้วโอ้ให้
จ้า
ให้สระเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
จ้า
นี่ครับ มีผักคะน้าด้วยนี่
<laughs>
<laughs> ปลูกไปครับ
มีผักคะน้า
โอ้นี่บ่อใหญ่นี่ครับแม่
จ้า
นี่นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้บ่อปลาดุก
จ้า บ่อปลาดุก
โอ้ อืมนี่ครับท่านผู้ชม บ่อปลาดุกครับ โอ้เยอะมากเยอะมาก เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วครับแม่
สี่เดือนแล้วค่ะ
อันนี้สี่เดือนแล้วพร้อมจับขายหรือยังสี่เดือนเนี่ย
จ้ะ ยังค่ะ
ยัง
จ้ะ
โดยเฉลี่ยเลี้ยงปลาดุกกี่เดือนครับถึงจะจับขาย
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือน
จ้ะ
เหลือระยะเวลาอีกหนึ่งเดือน
จ้ะ
บ่อนี้กว้างประมาณกี่เมตรนะครับแม่
ประมาณห้าเมตร
ห้าเมตร
จ้ะ
กว้างห้าเมตรยาวอยู่ที่
ยาวสิบสองค่ะ
สิบสองเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เยอะมากเยอะมากครับนี่นี่นี่ระยะเวลานี่เลี้ยงกี่ปีแล้วครับแม่แบบเนี้ย
เลี้ยงสี่ปีนี่ค่ะ
สี่ปีแล้ว
จ้ะ
โอ้เลี้ยงมานานแล้วนะครับ
นานเลยค่ะ
แสดงว่าประสบการณ์เยอะเลย
จ้ะ ก็พอมี
โอ้บ่อนี้นี่กี่พันตัวครับแม่
บ่อนี่ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นตัวโอ้ยคุยหลักพันไม่ได้ต้องหลักหมื่นเลยนะครับ
ค่ะ ต้องหลักหมื่นค่ะ
อันนี้อันนี้เขาไปทำอะไรครับแม่เนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้ไว้ไล่นกค่ะ
อ๋อเป็นริบบิ้นนะครับ
จ้า จ้า ไล่นกเวลานกมันเห็นปลามันก็จะลงมาโฉบเอา
อืมนี่นะครับท่านผู้ชมอีกหนึ่ง อี พี นะครับบ่อปลาดุกคราวนี้เลี้ยงไปแล้วเนี่ยไปขายที่ไหนได้ครับแม่
มีพ่อค้ามารับค่ะ
อ๋อเขามารับที่ที่สระนี่ที่นี่เลยใช่ไหมครับอ๋อ
จ้าที่บ่อเลยค่ะ ตัวไหนพ่อค้าเขาไม่เอาเราก็เลี้ยงต่อเอาไว้กิน
นี่นะครับ อืม
จ้า เอาไว้ให้พี่ให้น้องกินด้วย
ครับ
ไปแจกเพื่อนบ้าน
ห้าเดือนแล้วจับทีหนึ่ง
จ้า
บ่อนี้ถ้าจับแต่ละทีเนี่ยสร้างมูลค่าเท่าไหร่ครับแม่เลี้ยงปลาดุก
โห ถ้าสองตันก็แสนแล้วนะคะ
สองตันนี่หนึ่งแสนบาท
จ้า
โอ้เยอะมากครับท่านผู้ชม
เพราะ
ตกตันละห้าหมื่นบาทใช่ไหมครับ
จ้า
อืม
บางทีก็ห้าหมื่นสาม
ครับอันนี้ก็บ่อที่สองใช่ไหมครับแม่
จ้า
นะครับโดยเฉลี่ยก็บ่อละหนึ่งแสนบาทนะครับในการเลี้ยงโอ้นี่ครับเยอะมากเป็นปลาดุกล้วนๆเลยนะครับ
จ้า
บ่อนี้เลี้ยงมากี่เดือนแล้วครับแม่
ก็เท่ากันค่ะ สี่
เท่าๆกันกับบ่อแรกนี้อ๋อ
จ้า จ้า สี่เดือนเท่ากัน เพราะว่าปล่อย ปล่อยพร้อมกัน
ครับ เยอะมากครับท่านผู้ชมเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสระที่อยู่แบบหลังพื้นที่นะครับ ฝั่งนี้ก็ทำนานะครับ แล้วก็ไรนาสวนผสมเนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น พืชผักสวนครัวนะครับ อันนี้เคาะทำไมครับแม่
เคาะเรียกปลา
อ๋อ
ถ้าได้ยินเสียงเขาจะมา
ครับ เคาะเรียกปลา
จ้ะ
โอ้ นี่ครับ อันนี้ปลาอะไรครับแม่
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกครับ โอ
จ้ะ
้ เยอะมาก เยอะมากครับ เลี้ยงไว้ประมาณกี่ตัวครับแม่อยู่นี่
นี่บ่อนี่แสนค่ะ
ลงไว้แสนตัว
จ้ะ
โอ้
บ่อนี้แสนตัว เพราะว่าบ่อนี้ใหญ่ลึก
อืม
ลึกสองเมตรเลยบ่อดิ
ครับ โอ้ เยอะมากครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ไร่นาสวนผสมมาทั้งหมดเนี่ยครับ อันนี้แม่ก็ดูแล
จ้ะ
โอ้ทำคนเดียวไหวอะครับแม่
แม่ดูแล ไหวค่ะ
ไหวโอ้
จ้ะ
สุดยอดครับ
เพราะว่าใจรัก
อื
<laughs>
ม
ถ้าได้มาทำอย่างนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมชอบ
จ้าไม่เหนื่อย
โอ้
ถ้าวันไหนไม่เห็น ไม่ได้ต้องเห็นทุกวัน
ต้องเห็นทุกวัน
จ้า
เราต้องได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ พวกปลาเนาะนะครับสระเรานะครับ
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นพืชต่างๆ
จ้า
โอ้ เห็นแล้วมีความสุขนะครับ
จ้า
นี่นะครับ การทำการเกษตรนะครับท่านผู้ชม
ไม่ว่า
ใจต้องมาก่อนเนาะ
จ้า
ตามมาด้วยกำลังกาย
จ้า
ต้องสู้
<laughs>
นะครับ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายในตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ นี่แหละครับ
ถ้าใจเราชอบแรงมันก็มา
อืมนี่นี่นี่สุดยอด
จ้า
สุดยอดครับ
แรงมา รู้สึกสนุก ไม่รู้สึกเมื่อย
ทำแล้วมีความสุขนะครับ
มีความสุขสนุกไป
ได้บรรยากาศเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับท่านผู้ชมครับ โดยรวมในพื้นที่ทั้งหมด สี่ไร่เนาะแม่เนาะ
จ้าสี่ไร่จ้ะ
นะครับ ก็ขุดสระไปทั้งหมด สามไร่นะครับ
จ้า
ด้านหน้าก็จะเป็นพืชไร่สวนผสมนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากครับตอนเย็นนะครับ ก็ใครที่อยากมาชมนะครับ อยากมาศึกษา ไร่นาสวนผสมต่างๆนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ หรือจะโทรมาเล่นกับแม่ละมุนเพชรก็ได้
จ้า
นะครับ แม่ยินดีให้คำปรึกษานะครับท่านผู้ชม
จ้า
วันนี้ครับช่องนำชัยเพื่อเกษตรนะครับ
จ้า
ก็เดินทางมาสู่ท้ายรายการแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมนะครับนำชัยกับแม่ละมุนเพชรต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ